สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบกันในตะวันออกกลางกันบ้างหลังจากที่กลุ่มกบฏสามารถโค่นล้มระบอบการปกครองของประธานาธิบดีบาชาอาอักซาดในซีเรียลงได้ก็มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจโผล่ขึ้นมานั่นก็คือประเทศอิสราเอลได้ขยายเขตกันชนบริเวณพื้นที่ราบสูงโกลันเพิ่มเติมพร้อมทางล่าสุดพวกเขาได้ออกมาประกาศว่าจะเดินหน้าทำลายอาวุธยุทธศาสตร์ขั้นสูงของซีเรียต่อไป และเพราะอะไรอิสราเอลจึงต้องทำแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้ขยายพื้นที่เขตกันชนบริเวณพื้นที่ราบสูงโกลันเพิ่มเติมหลังจากที่กองทัพซีเรียได้ถอนกำลังทหารออกไปโดยจุดนี้อิสราเอลได้ส่งกำลังลึกเข้าไปในดินแดนของซีเรียมากถึง 14 กิโลเมตรซึ่งมีเป้าหมายว่าจะเข้าทำการยึดฐานปฏิบัติการทางการทหารของรัฐบาลซีเรียในบริเวณพื้นที่ของภูเขาเฮอร์มอนและอิสราเอลจะไม่ยอมให้ทหารของซีเรียเข้ามาประจำการอยู่ในเขตนี้อีกส่วนล่าสุดเมื่อวันจันทร์มีรายงานว่าหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลได้ปรากฏตัวในบริเวณพื้นที่ของภูเขาเฮอร์มอนแล้วเช่นกันนอกจากนี้อิสราเอลยังได้ใช้เครื่องบินรบของฝ่ายตนเข้าถล่มเป้าหมายทางการทหารของซีเรียหลายแห่งเช่นฐานทัพอากาศมาเชของซีเรียและคลังเก็บอาวุธของรัฐบาลซีเรียทางด้านทิศตะวันตกของกรุงดามัสกัสทั้งนี้รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลกล่าวว่ากองทัพอากาศอิสราเอลจะทำลายอาวุธทางยุทธศาสตร์ขั้นสูงทั่วทั้งซีเรียรวมถึงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธพื้นสู่พื้นขีปนาวุธร่อนจรวดพิสัยไกลและขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งนอกจากนี้อิสราเอลยังได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านในซีเรียอีกด้วยโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีทางอากาศจะยังคงดำเนินต่อไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยพวกเขาให้เหตุผลการโจมตีในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อาวุธอันตรายเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มหัวรุนแรงต่อไปครับซึ่งในความเข้าใจของแอดมินนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าระบอบการปกครองของบาชาอันอักซาดจะถูกทำลายลงไปพร้อมๆกับอิทธิพลของอิหร่านในซีเรียแต่ว่าหัวหน้ากลุ่มกบฏซีเรียที่สามารถยึดอำนาจได้ก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับกลุ่มอัลกออิดะห์มาก่อนเช่นกันดังนั้นอะไรๆมันจึงยังคงไม่แน่นอนนะครับอิสราเอลก็เลยต้องถล่มเอาไว้ก่อนซึ่งนี่น่าจะเป็นแนวคิดของกองทัพอิสราเอลครับสำหรับในช่วงเวลาที่แอดมินกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับต้องบอกว่าประเทศซีเรียที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของสุญญากาศกำลังโดนแบบยับยับเลยครับโดยอิสราเอลซึ่งแต่ก่อนนั้นก็ยึดพื้นที่บริเวณที่ราบสูงโกลันอยู่แล้วประมาณ 1,200 ตารางกิโลเมตร ตอนนี้พวกเขาได้ขยายกำลังออกไปจากเขตนี้ โดยขยายเข้าไปลึกที่สุดก็ประมาณ 10 กิโลเมตร ส่วนบริเวณทางด้านเหนือที่อยู่ติดกับภูเขาเฮอร์มอน จุดนี้อยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสเพียงแค่ 40 กิโลเมตรเท่านั้นครับสำหรับบริเวณพื้นที่ของภูเขาเฮอร์มอน ต้องบอกว่ามันสำคัญมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นหุบเขาขนาดใหญ่และสูงชัน เมื่อกองทัพอิสราเอลสามารถยึดพื้นที่แห่งนี้ได้ พวกเขาก็จะสามารถนำเรดาร์หรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆ เอาไปตั้งไว้บนยอดเขา สิ่งนี้จะช่วยให้กองทัพอิสราเอลสามารถรู้ความเคลื่อนไหวทางอากาศของซีเรียได้ทั่วประเทศ ทำให้การโจมตีด้วยโดรนจากอิหร่านจะทำได้ยากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเรดาร์ภาคพื้นดินของอิสราเอลก็ไม่สามารถค้นหาเป้าหมายหลังภูเขาแห่งนี้ได้แต่อย่างใด นอกจากนี้อิสราเอลยังสามารถนำกำลังทหารเอามาวางกำลังเอาไว้ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ได้อีกด้วย นับได้ว่าภูเขาเฮอร์มอนถือเป็นปราการธรรมชาติที่สำคัญมากสำหรับกองทัพซีเรียและกองทัพอิสราเอลครับ ส่วนผลงานการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลก็ได้ทำลายฐานทัพอากาศซีเรียลงอย่างย่อยยับ จากภาพเบื้องต้นพบว่ามีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บางส่วนถูกโจมตีเสียหาย นอกจากนี้ยังพบว่าระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Panzer S1 ของซีเรียก็ถูกทำลายไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอิสราเอลก็กะจะเก็บให้เรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบมิก 29 หรือว่าขีปนาวุธระยะไกลแบบสกัดและขีปนาวุธแบบโตสกายู ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันตรายกับกองทัพอิสราเอล อย่างไรก็ตามแม้ว่าแอดมินนั้นจะเชียร์อิสราเอลมาโดยตลอด แต่ว่าการใช้กำลังภาคพื้นดินเข้าไปยึดดินแดนของซีเรียในครั้งนี้แอดมินก็ไม่ได้เห็นด้วยกับอิสราเอลในส่วนนี้นะครับ เพราะแอดมินมองว่ามันเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของซีเรียอย่างชัดเจน แต่ว่าในเรื่องการโจมตีอาวุธทางยุทธศาสตร์ขั้นสูงของซีเรีย อันนี้พอเข้าใจอิสราเอลได้นะครับ เพราะว่าอิสราเอลนั้นก็ยังไม่รู้ว่าผู้นำกลุ่มใหม่ของซีเรียจะเป็นสายไหนกันแน่ หากว่าเป็นสายกลางก็คงจะพอคุยกันได้ แต่หากว่าเป็นสายแข็ง อันนี้อิสราเอลก็มีความเสี่ยงเช่นกัน ส่วนทางด้านประเทศกาตาร์อิรัก และประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ออกมาประณามการกระทำของอิสราเอลสำหรับการเข้าไปยึดครองดินแดนของซีเรียในครั้งนี้ กระทรวงต่างประเทศของกาตาร์ได้แถลงเมื่อวันจันทร์ว่าการรุกรานของอิสราเอลเป็นเหตุการณ์ที่อันตราย เป็นการโจมตีอธิปไตยและความสามัคคีของซีเรียอย่างโจ่งแจ้ง รวมทั้งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ความพยายามที่จะยึดครองดินแดนของซีเรียจะนำไปสู่ความรุนแรงและความตึงเครียดในภูมิภาคนี้ส่วนทางด้านซาอุดิอาระเบียได้โจมตีความเคลื่อนไหวของอิสราเอลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าการกระทำดังกล่าว ยืนยันว่าอิสราเอลยังคงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และมุ่งมั่นที่จะทำลายโอกาสของซีเรียในการฟื้นฟูความมั่นคง เสถียรภาพ และบูรณาภาพแห่งดินแดน เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ราบสูงโกลันคืออะไรและกองทัพอิสราเอลเข้าไปอยู่ในจุดนั้นได้อย่างไรนะครับทั้งนี้จากรายงานของสำนักข่าว BBC พบว่าที่ราบสูงโกลันนั้นเป็นพื้นที่ภูเขาหินตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของซีเรียและอยู่ติดกับพื้นที่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอิสราเอลในช่วงของสงคราม6วันหรือว่าสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่3ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1967 ตอนนั้นอิสราเอลเป็นฝ่ายชนะสงครามพวกเขาจึงสามารถยึดดินแดนของฝ่ายตรงข้ามไปได้หลายจุดรวมไปถึงพื้นที่ราบสูงโกลันของซีเรียด้วยตรงจุดนี้อิสราเอลสามารถยึดพื้นที่ไปได้ประมาณ 1,200 ตารางกิโลเมตรนะครับต่อมาในปี 1981 อิสราเอลได้ทำการผนวกพื้นที่แห่งนี้เข้ากับประเทศของตนแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติส่วนใหญ่จนกระทั่งในปี 2019 สหรัฐอเมริกาที่นำโดยทรัมป์ก็ให้การยอมรับอธิปไตยของอิสราเอลเหนือพื้นที่ราบสูงโกลันซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยทำมาก่อนส่วนทางด้านประเทศซีเรียเองพวกเขาก็ไม่ได้ยอมรับการกระทำของอิสราเอลนะครับพวกเขาได้กล่าวว่าที่ดินแห่งนี้เป็นของซีเรียและสาบานว่าจะทวงดินแดนแห่งนี้กลับคืนมาจากอิสราเอลในขณะที่อิสราเอลก็ได้กล่าวว่าพื้นที่ราบสูงโกลันมันมีความสำคัญต่อการปกป้องประเทศอิสราเอลมากดังนั้นพวกเขาก็จะยึดพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ตลอดไปครับโดยในปัจจุบันนี้มีชาวยิวประมาณ 20,000 คนอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบสูงโกลันและยังคงมีที่ตั้งฐานปฏิบัติการทางการทหารและจุดสังเกตการณ์ของอิสราเอลอีกด้วยโดยการตั้งถิ่นฐานเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแม้ว่าอิสราเอลนั้นจะโต้แย้งก็ตามครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ